การใช้พลังงานทางเลือกกำลังมาแรง โดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ บริษัทจงเจริญโซล่าเซลล์จำกัด ติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ติดตั้งมาแล้วมากกว่า 4 ปี ไม่น้อยกว่า 1 เมกะวัตต์ต่อปี สำรวจเช็คไฟจริงก่อนการติดตั้ง ออกแบบและวางแผนการติดตั้งด้วยช่างที่ชำนาญ ติดตั้งรางวางแผงด้วยวัสดุเกรดมาตรฐาน ติดตั้งแผงเชื่อมต่อระบบด้วยช่างที่ชำนาญ วัสดุและอุปกรณ์มาตรฐานมอก.และ IEC ตามที่กำหนด ให้คำปรึกษาเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้งาน ปลอดภัยมั่นใจด้วยการตรวจสอบจากการไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ธุรกิจและประชาชน โซลาร์เซลล์เพื่อประชาชนบ้านพักอาศัย โซลาร์เซลล์เพื่อธุรกิจร้านค้าขายส่ง โซลาร์เซลล์เพื่อหน่วยงานภาครัฐ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล โซลาร์เซลล์เพื่อหน่วยงานเอกชน มั่นใจในการบริการหลังการขาย ล้างแผงเช็คระบบฟรีนานสูงสุดถึง 5 ปี ติดตั้งกับช่างที่ชำนาญ บริการใกล้บ้านคุณ โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร โซลาร์เซลล์สำหรับชาวสวนทุเรียนที่ต้องการลดค่าไฟ ลดค่าใช้จ่าย ชาวสวนมันสำปะหลัง ชาวนาที่ทำเกษตรหลังการเก็บเกี่ยวข้าว ชาวสวนมะละกอ โครงการแท็งก์น้ำเพื่อประชาชน แท็งก์น้ำสำหรับบ้านพักอาศัย โครงการประปาหมู่บ้าน ตั้งกับช่างที่ชำนาญ บริการใกล้บ้านคุณ
บริษัท จงเจริญโซล่าเซลล์ จำกัด